สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจกตอยผมออสวันนี้ครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสกู๊ปพิเศษนะครับครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ก็ พามาเดินออกกำลังกายนะครับ ก็ ตอนนี้ผมยืนอยู่ระหว่าง แยก สี่แยกสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะ เดิน ไปยัง ถนนตัดใหม่นะครับ แล้วผมจะวนกลับมาที่แยกนี้อีกทีผมจะ ดูจับเวลาดูว่า ผมใช้เวลามากน้อยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวออกไปออกกำลังกายพร้อมๆกันครับ นี่ผมก็จับเวลานะครับอีก15นาทีตี 2นะครับผมจะดูว่าผมใช้เวลาการเดิน มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่าง แยกสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับเดี๋ยวผมจะต้องข้ามถนนจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ค่อยๆเลาะไป เพื่อจะไปถนนตัดใหม่นะครับ ว่า ข้ามมานะครับกำลังจะข้าม นี่นะครับ ตอนนี้ผมข้ามถนนอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แยกตากสินนะครับ นี่ก็เป็นถนนราชพฤกษ์นะครับเขตธนบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะเลาะ ไปตามฟุตบาทนะครับ นี่ครับผมก็เดินมานะครับก็ จะมืดนิดหนึ่งนะครับ ขอแนะนำนะครับวิ่ง เวลาออกกำลังกายควรออกระหว่างช่วงตี 5นะครับ ช่วงเช้านะครับที่มีคนเดิน พลุกพล่านแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ช่วงระหว่างนี้คือจะมืดไปนิดนึงนะครับ ครับนี่ครับผมก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นถนนราชพฤกษ์นะครับ ผมก็จะเลาะริมฟุตบาทไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผมก็เดินผ่านสถานี รถไฟ โพนิมิตรนะครับ ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะเดินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไปถึง แยกไฟแดงหน้านู่นนะครับ แล้วผมก็จะไปลอดใต้สะพานกลับมาอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ขอบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆไว้นะครับก็ถ้าไม่จำเป็นก็ ถ้าจะออกกำลังกายก็อยู่ระหว่างช่วงตี 5นะครับ ให้มีผู้คนหน่อยครับ แต่ตอนนี้ ที่ผม รีบออกมาเดินมาเนี่ยเพราะผมจะลองจับเวลาดูนะครับ ผมก็เลยออกมาเร็วนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ เพราะว่าบางช่วงเนี่ยก็เป็น ช่วงที่มืดนะครับ และเปลี่ยว ไม่ขอแนะนำให้ออกเวลาช่วงนี้นะครับ ควรออกช่วงระหว่างตี 5นะครับ เพราะมีผู้คน เดินพลุกพล่านแล้วนะครับ ครับก็เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ย ผมเนี่ย ไม่ค่อยจะมีเวลา ครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ผมไหนผมจะ ต้องตระเวนหาข่าว นะครับ แล้วบางครั้งก็ต้องช่วยภรรยาขายของด้วย เนื่องจากว่า ว่างมั่งไม่ว่างมั่งก็ ต้องแบ่งเวลานะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่ผมก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาเรื่อยๆ ใกล้จะถึงจุดที่ผมจะต้องออกกำลังกายแล้วครับ ถ้านะครับ ไฟแดงด้านหน้าที่เห็นลิบๆตรงนั้นนะครับ ก็จะ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ย เราเลี้ยวซ้าย ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะไปแยกมเหสวรรค์ได้ ถ้าเราเลี้ยวขวา เราก็จะไป สี่แยกท่าพระได้นะครับ ตอนนี้ ผมเนี่ยจะต้อง ออกกำลังกาย บนข้างๆสะพานด้านหน้านี่นะครับ ผมจะต้องออกกำลังกายตรงนี้คือการวิดพื้นอีก50 ครั้ง นะครับแล้วผมก็ จะลอดใต้สะพานตรงนี้ เพื่อกลับไปฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็วิดพื้นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ มุ่งหน้าเดินไป ข้างหน้านะครับ เพื่อให้ถึงจุดหมาย ที่ผมจะต้องออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งก็คือการวิดพื้นอีก50 ครั้งนะครับ เพราะว่า เราก็ได้มีร่างกายที่แข็งแรง นะครับ ก็อาจจะช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผมจับเวลาเนี่ย นะครับ มันจะช้าตอนที่เรามีการวิดพื้นแต่ละจุด เฉพาะฝั่งซ้ายมือที่ผมเดินมาเนี่ย จุดมีทั้งหมด3จุดก็คือจุดละ50 3จุดก็150แล้วผมก็ต้องไปวนใต้รอบใต้สะพานตรงนู้นนะครับ ใต้สะพาน แล้ววนกลับมา ก็จุดละ50ได้ข้างฝั่งนู้นได้อีก2จุดที่เป็นจุดออกกำลังกายของผม นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปด้านหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ข้ามจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้แล้วนะครับ แล้วผมจะมุ่งหน้าไป แยกสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินมุ่งหน้าไปยัง ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ก็คือเป็นแยกไฟแดงนะครับ เป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ ตอนนี้นะครับ ผมกำลังเดินไปเรื่อยๆ จุดนี้คือจุดที่สองนะครับ ก็คือฝั่งตรงข้ามกับอีกฝั่งที่ผมวิดพื้นนะครับ 50 ครั้ง ตอนนี้ฝั่งนี้ผมจะวิดอีก 50 ครั้งนะครับ ผมกำลังเดินมานะครับ ตรงจุดด้านหน้านี่ครับ เป็นที่ออกกำลังกายขากลับผมอีกจุดหนึ่งนะครับ ครับด้านหน้านี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นที่ออกกำลังกายของผมอีกจุดสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายที่ผมจะต้องออกกำลังกายตรงสะพานตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นจุดสุดท้ายแล้วครับ ที่ผมจะต้องออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องวิดพื้นตรงนี้อีก 50 ครั้งนะครับ นี่ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วครับ ที่ผมวิดพื้นนะครับ ก็รวมแล้วฝั่งนู้น 150 ฝั่งนี้อีก 100 ก็เป็น 250 นะครับ จุดละ 50 ครั้งครับ แต่ผมไม่สามารถที่จะถ่ายให้พี่ๆน้องดูได้นะครับ เพราะว่าผมมาคนเดียวนะครับ และด้านหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับนั่นนะครับ อีกไม่ไกลนะครับ ก็จะถึงสี่แยกสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ นี่ผมก็ยืนอยู่นะครับ ใกล้จะถึงด้านหน้าก็จะเป็นเกือบใกล้จะถึงไฟแดงด้านหน้าแล้วนะครับ ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับตั้งแต่เดินมานี่ยังไม่ได้พักเลยนะครับ นอกจากว่าเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็พอถึงแต่ละจุดก็จะออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ระหว่างสี่แยกไฟแดงสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ถึงจุดหมายที่ผมกำหนดไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างสี่แยกแล้วนะครับ ผมก็อยู่ระหว่างสี่แยกสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ก็การออกกำลังกายก็จะทำให้เราแข็งแรงนะครับ ครั้งก่อนผมเดินจากทางรถไฟวงเวียนใหญ่ มุ่งหน้าตลาดพลูแล้วก็วนมาแถวแยกตากสินนี่นะครับ แต่ตอนนี้ผมวนจากแยกตากสินเข้าถนนราชพฤกษ์แล้วก็วนกลับมาสี่แยกตากสินใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเวลานะครับ ว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ เท่ากับผมใช้เวลาไปเนี่ยตอนแรกอีก 15 นาทีตี 2 ตอนนี้อีก 15 นะอีก เท่ากับผมใช้เวลาเดินเนี่ย ประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 5 นาทีเองนะครับ นี่นะครับ ครับการที่เราออกกำลังกายก็จะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ช่วงนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะนำเรื่องราวข่าวสารข้อมูลอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆกันนะครับช่วงนี้ก็ สวัสดีครับ